สวัสดีค่ะ พบกับน้ำใจพระเครื่องนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 93 นะคะวันนี้เรามาพบกับพระเครื่อง สวยๆหลายรายการเลย วันนี้มีทั้งหมดนะคะมี 40 รายการมีรายการละ 300 บาท อยู่ 30 รายการแล้วก็รายการละ 400 มี 10 รายการ อย่าง รายการละ 300 บาทนี่ถ้า องค์ละ 300 บาท 4 องค์ก็ 1,000 นะคะตามกติกาเดิมนะคะก็คือ2รายการขึ้นไปเราจะจัดส่งให้ฟรีทั้งระบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางถ้า1รายการก็บวกค่าส่ง50 บาทนะคะ สนใจ ท่านใดสนใจนะคะชมแล้วสนใจศรัทธาองค์ไหนนะคะแจ้งมาได้เลยนะคะขอชมเพิ่มเติมได้ที่ID Line YUYU369789 หรือจะโทรมา สอบถามพูดคุยกับเจ้าของพระก็ 0925145646 นะคะยังไงแอดมินฝาก ช่องน้ำใจพระเครื่องของเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำใจพระเครื่องของเราด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาด เวลาเราลงคลิปต่างๆของเรานะคะจะได้แจ้ง ได้ทันท่วงทีได้เข้ามาชมนะคะ เริ่มรายการที่1เลยรายการที่1จะเป็นรายการละ300นะคะ องค์ละ300 4องค์ 1,000 ขอโทษค่ะรายการที่1ค่ะเป็น องค์นี้เป็นพระสมเด็จเกศชโย6ชั้นนะคะอกตลอดลงรักทองเก่าๆสวยๆนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่2ค่ะ รายการที่2จะเป็น พระสมเด็จเกศชโย6ชั้นอกตันนะคะพร้อมใช้มาใส่กรอบมาพร้อมใช้เลย300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่3รายการที่3จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะคะองค์นี้อุดผงเดิมๆเลยค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4จะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะเนื้อผงน้ำมัน หลังแม่ธรณีนะคะหลวงพ่อกวยค่ะองค์นี้ หลังแม่ธรณี 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 5 ค่ะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เนื้อผงน้ำมันหลังแม่ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานขอโทษที <laughs> เนื้อผงใบลานนะคะสีดำหลังยันนะคะปี 2513หลวงพ่อกวยค่ะองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานค่ะ หลังยันค่ะ2513นะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 จะเป็นพระสมเด็จมหาวาสุกรีนะคะวัดชิโนรสพิธีใหญ่ ปี 2512นี่ค่ะสมเด็จมหาวาสุกรีนะคะ วัดชิโนรสค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระสมเด็จหลังรูปเหมือนนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 8เป็นพระสมเด็จ ผงว่านนะคะหลังผ้ายันจีวรพร้อมตลับนะคะองค์นี้ หลวงพ่อกวยค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เป็น พระสมเด็จแหวกม่านข้างเม็ดนะคะพิมพ์สมาธิหลวงพ่อกวยค่ะ ใส่กรอบ พร้อมใช้นะคะ300 บาทค่ะยังเป็นราคา300 บาทองค์ละ300 4 องค์ 1,000 นะคะต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะหลังพระศิวลีหลวงพ่อกวยค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 11 11เป็นพระลีลาเนื้อดินพิมพ์ใหญ่นะคะหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นลวดถักเดิมๆนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 12 นะคะเป็นพระศิวลีมาพร้อมตลับนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ องค์ รายการที่ 11นี่ก็หลวงพ่อกวยนะคะพระลีลาเมื่อตะกี้พระลีลาพิมพ์ใหญ่ก็ หลวงพ่อกวย องค์นี้ก็หลวงพ่อกวยค่ะรายการที่ 12 เป็นพระศิวลีมาพร้อมตลับนะคะองค์นี้ใส่ตลับจะพิมพ์เล็กกว่าเมื่อกี้300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 13 เป็นพระขุนแผนนะคะไข่ผาซีกพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อกวยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่14นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ ขุนแผนพลายคู่ตัดเดี่ยวนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่15นะคะ เป็นพระยอดขุนพลค่ะเนื้อดินเก่าๆนะคะองค์นี้ไม่ทราบที่เหมือนกัน ใครทราบก็จัดเลยนะคะสวยค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่16นะคะ เป็นพระสังกัจจายค่ะ กรุวัดเงินคลองเตยนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่17เป็นพระผงสุพรรณนะคะ มีกริ่งดังๆนะคะอันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะแต่สวยค่ะเนื้อสวยมากเลย มาพร้อมตลับเลยนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่18เป็นพระพุทธชินราชครึ่งซีกนะคะวัดสุทัศน์ค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่19นะคะเป็นเหรียญจอบเล็กนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่20นะคะเป็นรูปหล่อ รายการที่20เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะออกวัดท่ามาไฟ300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่21นะคะ รายการที่21จะเป็น เหรียญหลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะพิธีใหญ่นะคะองค์นี้หลวงพ่อเดิมร่วมปลุกเสกนะคะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เหรียญหล่อค่ะ นี่ใส่กรอบมาแล้ว พร้อมใช้ค่ะ หลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่ออุ้ยนะคะ วัดบ้านกลาง จังหวัดสุโขทัย นะคะ ใส่ตลับมาพร้อมใช้เลย องค์นี้สวยมาก วันนี้มีเจอแต่พระองค์สวยๆ ด้านหลังเขาเลือกปิดใส่กรอบปิดนะคะ เห็นแต่ด้านหน้า 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่23 นะคะ เป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมสอนนะคะ หลวงพ่อรอดนะคะ วัดบ้านไผ่ ปี 2492 ค่ะ องค์นี้ โอ้ ชัดมากเลย 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์นะคะ วัดอินทารามนะคะ วัดตลุกชัยนาทค่ะ ปี 2517 นะคะ องค์นี้ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญ พระ ครูบาศรีวิชัยนะคะ หลังพระธาตุดอยสุเทพค่ะ ด้านหลังเป็นพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ครูบาศรีวิชัยค่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 จะเป็นพระอู่ทองท้องช้างนะคะ เนื้อชิน กรุลพบุรีนะคะ องค์นี้ อู่ทองท้องช้างค่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่27นะคะ รายการที่27จะเป็นพระนางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อัดกรอบมาพร้อมใช้เลย สวยๆค่ะ เก่ามาก300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่28จะเป็น รายการที่28จะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อเมฆพัดนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์หลังยันนะคะ หลวงพ่อชมวัดบางปลานะคะจังหวัดนครปฐมค่ะ300 บาทค่ะ ยังเป็นราคา300 บาทองค์ละ300 บาท4 องค์ 1,000 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่29นะคะ รายการที่29จะเป็นเหรียญเงิน1 บาทนะคะขวัญถุงตอกโค้ดศาลาของหลวงปู่ทิมค่ะ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่30นะคะ ลูกอมยันอุนะคะอุดกริ่งดังๆนะคะองค์นี้ไม่ทราบที่เหมือนกัน กิ่งดังมากเลย มียันรอบองค์นะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการพิเศษนะคะ400 บาทนะคะมี10รายการนะคะเริ่มรายการแรกเลยนะคะ รายการแรกจะเป็นรายการที่1เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆสวยๆนะคะพิมพ์ฐานแซมค่ะใส่กรอบมาสวยๆเลย องค์นี้400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่2จะเป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆเช่นเคยนะคะ พิมพ์ฐานแซมนะคะใส่กรอบมาสวยเลยแต่องค์นี้จะสีเข้มกว่านิดนึง400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่3นะคะ จะเป็นพระสมเด็จแบกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ องค์นี้ สวยๆค่ะ แบกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่4เป็นพระศิวลีจัมโบ้ค่ะหลวงพ่อกวยค่ะ 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่5นะคะ รายการที่5จะเป็นพระหยดน้ำนะคะเนื้อเมฆพัด หลังยันนะคะของหลวงปู่บุญค่ะ เนื้อเมฆพัดนะคะ400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่6นะคะเป็นรูปหล่อ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขนะคะวัดตโนดหลวงนะคะก้นอุดผง เพชรบุรีนะคะ ก้นอุดผง หลวงพ่อทองสุขค่ะวัดตโนดหลวง400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรายการที่7นะคะเป็นรูปหล่อเนื้อสำริดหลวงพ่อเงินเก่าๆนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ400 บาทค่ะเนื้อสำริดนะคะหลวงพ่อเงิน รูปหล่อ400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่8ค่ะ รายการที่8จะเป็น พระพิมพ์พระกิ่งเก่าๆนะคะก้นมีลายเซ็นเฉลิมพลนะคะองค์นี้ ก้นมีลายเซ็นเฉลิมพลนะคะ นี่ค่ะ400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นพระเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะหน้าทอทหาร นะคะหลังตัวหนังสือบล็อกเสาอากาศนะคะสภาพเดิม เป็นสภาพเดิมๆเลย หน้าทอทหารนะคะ400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่10ค่ะ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะคะของหลวงพ่อเงินปี2518นะคะอัดกรอบพร้อมใช้ค่ะ 400 บาทค่ะ รายการทั้งหมดของเรานะคะท่านใดสนใจศรัทธาองค์ไหนชอบองค์ไหนก็ระบุราคามาให้ชัดเจนนะคะระบุหมายเลขราคามาให้ชัดเจนนะคะขอชมเพิ่มเติมได้ที่ ID Line YUYU369789 นะคะหรือจะโทรมาสอบถามพูดคุย กับเจ้าของพระก็0925145646 นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่กรุณารับชมจนจบคลิปนะคะพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ